รู้หรือเปล่าคะว่าคนพากย์มู่หลานเนี่ยมีมากกว่า1คน แล้วอยากรู้ความหมายแฝงต่างๆที่ซ่อนอยู่ในหนังเรื่องมู่หลานกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าติ๊กใช่ทั้ง2ข้อแล้วเนี่ย ก็คือคลิกมาถูกวิดีโอแล้วจ้ะพี่จ๋า เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง 70 เรื่องจริงของแอนิเมชันเรื่องมู่หลานกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าชอบดิสนีย์รู้หรือเปล่าคะว่าช่อง Disney Babe เนี่ยคือที่ของเธอเลยนะ เพราะว่าช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องที่จะมาพูดคุย อัปเดตทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับดิสนีย์แล้วก็พิกซ่าตั้งแต่เกร็ดความรู้สนุกๆทั้งเบื้องหน้า เบื้องหลังของตัวหนัง แอนิเมชันหรือว่าส่วนสนุก ไปจนถึงการอัปเดตข่าวสารต่างๆของดิสนีย์เลย ก็ถ้าเป็นแฟนตัวจริงของดิสนีย์แล้วก็นะคะ ก็ไปกดกระดิ่งทิงเกอร์เบลของช่อง Disney Babe ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอปอจากช่อง Disney Babe นะคะ ก็เมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ที่จริงแล้วมันจะต้องเป็นวันที่พวกเราได้ดูมู่หลานภาคคนแสดงหรือว่า Live Action เนาะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดในตอนนี้เนี่ย ก็เลยทำให้ดิสนีย์ต้องเลื่อนกำหนดฉายตอนนี้ออกไปแบบไม่มีกำหนดเลย ก็ด้วยความ so sad ของเราเนี่ย เราก็เลยไปเปิดดูมู่หลานปี 1998 หรือว่ามู่หลานภาคแรกเนาะ เพื่อเป็นการปลอบใจตัวเอง ไหนๆก็ไหนๆก็เลยคิดว่า นอกจากปลอบใจตัวเองแล้วเราก็ยังปลอบใจทุกคนที่อดดูมู่หลานเมื่อวันที่ 26 มีนาคมด้วยกันได้เนาะ ก็เลยคิดว่าจะทำ 70 เรื่องจริงของมู่หลานภาค 1998 ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอพูดไว้ก่อนตอนนี้เลยว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับมู่หลานภาคนั้นเท่านั้นเนาะ จะยังไม่พูดถึงตัว Ballad of มู่หลานหรือว่า มู่หลานภาคคนแสดงของปีนี้เนาะ เพราะว่าข้อมูลมันก็จะยังแบบไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ เราก็เลยคิดว่าไว้โอกาสหน้าเราค่อยมา explore มาคุยเรื่องมู่หลานภาคคนแสดงอีกทีนึงละกันเนาะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยละกันค่ะ ในตอนแรกเลยเนี่ย มู่หลานจะถูกวางแผนให้เป็นหนังการ์ตูนสั้นที่จะไม่ฉายในโรงหนัง แต่จะขายเป็นวิดีโอให้ได้ดูไว้ที่บ้านเท่านั้นเอง โดยจะมีชื่อว่า China Doll ซึ่งเรื่อง China Doll เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการค้นหาความสุขของหญิงสาวชาวจีนคนหนึ่งในช่วงหลังจากที่ทหารอังกฤษได้บุกเมืองจีน ฟังแล้วก็แปลกๆใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มี animator เบอร์ต้นๆของดิสนีย์คนไหนเลยที่อยากจะมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ แต่ก็ยังโชคดีที่มีโรเบิร์ตแซนซูชีได้เสนอไอเดียที่จะ base หนังเรื่องนี้บนเรื่องของฮัวมู่หลาน เลยทำให้เหล่า animator เริ่มที่จะสนใจในโปรเจกต์นี้มาอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่ 2 โดยก่อนที่จะมาเป็นเรื่องมู่หลานที่เรารู้จักกันอย่างทุกวันนี้นะคะ ก็ยังมีเวอร์ชั่นอื่นอีก ซึ่งก็คือเวอร์ชั่นที่มู่หลานได้หนีออกจากบ้านไปเพราะว่าไม่มีความสุข เนื่องจากมีพ่อแม่ที่นิสัยไม่ดี และก็ถูกคลุมถุงชน ข้อที่ 3 หนังเรื่องมู่หลานใช้เวลาทั้งหมด 5 ปีในการสร้าง ข้อที่ 4 ชื่อที่เรืองแสงบนแท่นบรรพบุรุษของบ้านมู่หลาน ทั้งหมดเป็นชื่อของเหล่า animators ของเรื่องนี้ ข้อที่ 5 ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะคะ เวลาที่มู่หลานใส่ชุดผู้ชาย ขนตากับตาสองชั้นก็จะหายไปแล้วคิ้วก็จะหนาขึ้นนิดนึง แต่พอใส่ชุดเดรสผู้หญิงทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ข้อที่ 6 ปกติแล้วหนังทุกเรื่องของดิสนีย์เนี่ยก็จะวาดแล้วก็สร้างที่ดิสนีย์สตูดิโอในเบอร์แบงก์รัฐแคลิฟอร์เนีย แต่มู่หลานเป็นหนังแอนิเมชันฉายในโรงเรื่องแรกที่ทำการสร้างที่ Walt Disney Features Animation ในฟลอริดา ที่ปกติจะเอาไว้แค่ทำวิดีโอสำหรับเครื่องเล่นในดิสนีย์แลนด์หรือว่าดิสนีย์เวิลด์เท่านั้น ข้อที่ 7 ซีนแรก ๆ ที่ถูกวาดขึ้นมาก็คือซีน close up หน้าของมู่หลาน ตอนที่เธอกำลังแอบดูพ่อแม่ทะเลาะกันในบ้าน ซึ่งฉากนั้นเนี่ยก็ได้สื่อถึงความที่มู่หลานจะต้องคอยอยู่ในกรอบ ไม่ว่าจะเป็นผมที่ปรกอยู่เต็มหน้า หรือว่ารูปปั้นที่มู่หลานนั่งอยู่ข้างหลัง โดยทุกอย่างก็จะเหมือนกรอบที่กั้นมู่หลานไม่ให้ออกไปไหน ตามบทบาทของผู้หญิงแล้วก็ลูกสาวของเมืองจีนนะตอนนั้น แต่การที่มู่หลานเบนหน้าออกไป แต่สุดท้ายก็มองกลับมา เหมือนกับเป็นการบอกว่านางจะไม่ยอมรับว่าตัวเองไร้ซึ่งพลัง ซึ่งตอนนั้นนั่นเองที่เป็นครั้งแรกที่มู่หลานได้เปลี่ยนไป ข้อที่ 8 ทรงผมของสาวๆ ที่กำลังจะไปดูตัวกับแม่สื่อ Matchmaker ได้แรงบันดาลใจมาจากรั้วทรงต่างๆ ที่ทีมงานได้เจอระหว่างการเก็บข้อมูลที่ประเทศจีน ข้อที่ 9 รู้หรือเปล่าคะว่าอาลาดินก็ได้พาแจสมินไปดูพลุในหนังเรื่องมู่หลานด้วยนะ ข้อที่ 10 ตอนที่หิมะถล่ม มู่หลานก็ได้ฆ่าไปทั้งหมดเกือบ 4,000 ชีวิตด้วยกัน ได้แก่นักรบชาวฮั่นทั้งหมด 2,000 คน ม้าที่พวกเขาขี่อีก 2,000 ตัว ถึงแม้ว่าจะรอดมาได้ 6 คน แต่สุดท้ายมู่หลานก็ได้ฆ่าชางอยู่ในตอนจบอยู่ดี เพราะฉะนั้นทำให้เรื่องนี้มู่หลานฆ่าไปทั้งหมด 3,994 ชีวิตด้วยกันค่ะ ข้อที่ 11 หนังเรื่องมู่หลานเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสานความสัมพันธ์กับประเทศจีนใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ประเทศจีนไม่พอใจที่ทางดิสนีย์ได้ปล่อยหนังเรื่องคุนดุน ซึ่งเป็นหนังเกี่ยวกับพระดาไลลามะ ที่ทำให้ประเทศจีนดูเป็นตัวร้ายขึ้นมาเลยทีเดียว ณ ตอนนั้นประเทศจีนก็เลยแอนตี้ดิสนีย์มากๆ โปรเจกต์มู่หลานเลยเป็นโปรเจกต์ที่ animators พยายามอย่างหนักที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของจีนกับดิสนีย์กลับมาดีเหมือนเดิม ข้อที่ 12 มู่หลานเขียนด้วยมือซ้าย และจับดาบด้วยมือขวา ข้อที่ 13 มู่หลานเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนแรกที่ไม่ได้เป็นเจ้าหญิงจริงๆ เพราะว่ามู่หลานไม่ได้มีเชื้อสายพระวงศ์และก็ไม่ได้แต่งงานกับเจ้าชายด้วย ข้อที่ 14 ถึงแม้ว่าชางหยูจะเป็นตัวร้ายของเรื่อง แต่ถ้าเกิดว่าลองมานับดูจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ได้โผล่มาในหนังแค่ 6 นาทีเท่านั้นเอง ข้อที่ 15 ชื่อที่เสนาบดีฉีฟูได้ขานออกมา ก็คือชื่อของสตาฟที่ทำงานในเรื่องนี้จริงๆ ข้อที่ 16 คนที่พากย์น้องหมา Little Brothers ของมู่หลาน เป็นคนเดียวกับที่พากย์ Stitch ในเรื่อง Lilo and Stitch ที่ชื่อว่า Chris Sanders ข้อที่ 17 ถ้าสังเกตดูดีๆ จะเห็นผู้กำกับที่ชื่อว่าแบร์รี่คุกและโทนี่บรันคอฟมาเล่นเป็นคนจุดพลุในตอนใกล้จบของหนัง ข้อที่ 18 มู่หลานเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนแรกที่ถูกเลี้ยงด้วยพ่อแม่ที่แท้จริงตามสายเลือดตลอดในวัยเด็ก และก็ยังเป็นคนที่2ที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งคู่ โดยคนแรกก็คือเจ้าหญิงออโรรานั่นเองค่ะ ข้อที่ 19 แล้วมู่หลานเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนแรกที่ไม่ได้ร้องเพลงเกี่ยวกับความรักเหมือนเจ้าหญิงคนอื่นๆในยุคนั้น ข้อที่ 20 ตาสีดำคล้ำของช้างอยู่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสื่อว่านางเป็นคนนอนน้อยแต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นเพราะในตอนแรกเนี่ยจะมีฉากที่เราจะได้เห็นช้างอยู่ใช้พลังวิเศษในการมองผ่านตาของเหยี่ยวของตัวเองได้ ตาของช้างอยู่เลยถูกออกแบบให้มีลักษณะคล้ายกับนกเหยี่ยว และก็ยังคงแบบเดิมไว้ แต่นี่ไปเห็นฉากนั้นมาเป็นฉากที่โหดมาก เหมาะสมแล้วค่ะที่จะลบออกเพราะว่าโหดเกินหนังดิสนีย์มากเลยจริงๆ ถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวจะเอาแบบเต็มๆมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อที่ 21 มู่หลานเป็นเจ้าหญิงคนแรกที่ได้รับบาดเจ็บจนเราสามารถเห็นแผลได้อย่างชัดเจนเลยจริงๆ ข้อที่ 22 และมู่หลานเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าหญิงคนแรกนะคะ ที่เราจะได้เห็นในชุดชั้นใน แล้วก็ยังเป็นคนที่ 3 ที่เราได้เห็นแบบตอนโป๊ๆด้วย ซึ่ง 2 คนแรกก็คือแอเรียลกับซินเดอเรลล่านั่นเองค่ะ ข้อที่ 23 ในตอนแรกดิสนีย์พยายามที่จะหาดาราดังๆมาพากย์หนังเรื่องมู่หลานเพื่อที่จะได้อุ่นใจมากขึ้น ซึ่งโดยตอนนั้นเนี่ยบรูซวิลลิสนักแสดงชื่อดังก็ได้ถูกวางไว้ว่าจะให้เป็นคนพากย์เสียงแม่ทัพลี่ชาง แต่ก็ต้องพลาดไปนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดิสนีย์ก็ได้ตัดสินใจว่าจะใช้นักพากย์ให้เป็นคนเอเชียให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แทน ข้อที่ 24 คำว่ามู่หลานเนี่ยหมายถึงดอกไม้แมกโนเลียในภาษาจีน ด้วยเหตุนี้เอง ฉากที่คุณพ่อของมู่หลานได้เปรียบเทียบมู่หลานกับดอกไม้ที่บานช้ากว่าดอกอื่นๆ มีความหมายและก็ลึกซึ้งมากเข้าไปอีก ข้อที่ 25 รู้สึกว่าเสียงของมู่หลานเนี่ยมันคุ้นๆไหมคะ ที่รู้สึกคุ้นๆเนี่ยก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าลียาสลองกาเนี่ยก็ยังเป็นคนให้เสียงร้องเพลงของเจ้าหญิงจัสมินด้วยเหมือนกัน ข้อที่ 26 หมาที่ชื่อว่าข่านของมู่หลาน เป็นชื่อที่ได้มาจากหมาของนักเขียนบทคนหนึ่ง ข้อที่ 27 ชื่อของเสนาบดีฉีฟู ถ้าเป็นภาษาจีนแล้วเนี่ยมันแปลว่าการบูลลี่ ซึ่งก็คือไม่มีชื่อไหนที่เหมาะไปกว่านี้แล้วเนาะ ข้อที่ 28 ในช่วงเริ่มต้นของการสร้างหนังเรื่องมู่หลาน หนึ่งในผู้กำกับที่ชื่อว่าแบรนด์ครอฟต์ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเป็นโชคดีของทีมที่ตอนแรกดิสนีย์ยังไม่ค่อยได้สนใจกับโปรเจกต์มู่หลานเท่าไหร่นัก เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยดิสนีย์กำลังวุ่นอยู่กับเรื่อง Pocahontas และก็ Hunchback of Notre Dame ด้วยความที่ความกดดันยังน้อยอยู่ในตอนแรกนะคะ ก็เลยทำให้ทางทีมเนี่ยได้ทดลองอะไรใหม่ๆมากมาย ก็เลยทำให้ตัวหนังเนี่ยได้พัฒนาขึ้นเยอะมากๆจากตอนแรก ข้อที่ 29 รู้กันหรือเปล่าคะว่ามีคนให้เสียงมู่หลานถึง 2 คนด้วยกัน โดยมีหมิงนาเหวินเป็นคนพากย์และเลียซาลองกาเป็นคนร้องเพลง ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ก็คือแอบเล่านิดนึงว่าที่จริงแล้วตอนแรกเนี่ย ลีอาซาลองกาจะได้เป็นทั้งคนร้องเพลงแล้วก็คนพากย์เลย แต่พอถึงจุดที่จะต้องปลอมเสียงเลียนแบบเสียงผู้ชายเนี่ย เสียงของลีอาซาลองกาก็ดันไม่ตรงกับที่ผู้กำกับได้คิดไว้ ก็เลยต้องหาคนอื่นมาพากย์แทน ข้อที่ 30 ซึ่งตัวแม่ทัพลี่ชางเองก็เหมือนกันนะคะ โดยคนพากย์เนี่ยมีชื่อว่าบีดีหว่อง ส่วนคนร้องเพลงก็คือดอนนี่ออสมอน โดยดอนนี่ออสมอนเนี่ยตอนแรกก็เกือบ cast ได้บทเฮอร์คิวลิสแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเสียงยังต่ำเกินไป ก็เลยทำให้ดิสนีย์เรียกดอนนี่กลับมาลองใหม่อีกครั้งหนึ่งในบทแม่ทัพลี่ชาง ข้อที่ 31 จะเห็นได้ว่ามู่หลานเนี่ยจะชอบจับผมตัวเองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการจับผมของมู่หลานเนี่ยค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากหมิงนาเหวิน คนพากย์มู่หลานนั่นเอง เพราะว่าตัวหมิงนาเหวินเนี่ยชอบจับผมตัวเองมาก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหมิงนาเหวินก็เคยได้ออกมา confirm ผ่าน Twitter ของตัวเองด้วยเหมือนกัน ข้อที่ 32 ชื่อฟาปิงที่มู่หลานคิดขึ้นมาตอนที่อยู่ที่ค่ายฝึกทหารเนี่ยเป็นมุกตลกภาษาจีน ซึ่งคำว่าฟาปิงแปลเป็นภาษาจีนว่าฮัวผิง ที่ออกเสียงเหมือนกับคำว่าฮัวผิง ที่แปลว่ากระถางดอกไม้ ก็อย่างตอนแรกที่บอกไปนะคะว่าชื่อมู่หลานเนี่ยเป็นชื่อของดอกแมกโนเลีย ซึ่งก็คือดอกไม้ใช่ไหมและเสร็จแล้วชื่อใหม่ที่นางคิดขึ้นมาเองก็คือกระถางดอกไม้ แฮ่ <laughs> ตลกไหมอะเขาบอกว่าเป็นมุกก็ต้องขำแหละเนาะ <laughs> ข้อที่ 33 การตายของชางอยู่เนี่ยอาจจะดูโหดร้ายไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ animator ตั้งใจมากๆ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยพยายามเลี่ยงไม่ให้ช้างอยู่ต้องตายจากการตกจากที่สูง ที่เป็น signature การตายของเหล่าตัวร้ายในดิสนีย์ แฟนๆเนี่ยก็จะได้หยุดแซวกันสักทีว่าตัวร้ายของดิสนีย์นี่ตายเป็นแบบเดียวก็คือตายแบบตกจากที่สูงนั่นเอง ข้อที่ 34 ดิสนีย์ได้ส่งทีมงานถึง 10 คนไปเก็บข้อมูลที่ประเทศจีนเป็นระยะเวลา 3 อาทิตย์ด้วยกัน โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยทีมก็ต้องใช้เวลาอีก 4-5 เดือนในการทำแผนการท่องเที่ยว เพื่อที่จะได้เก็บข้อมูลมาอย่างละเอียดแล้วก็ครบถ้วนที่สุดตามที่พวกเขาต้องการจริงๆ เช่นกำแพงเมืองจีนหรือว่าภูเขาที่กุ้ยหลินที่พอคนเห็นปุ๊บจะต้องนึกถึงประเทศจีนทันที ข้อที่ 35 ซึ่งรูปถ่ายทั้งหมดจากทริปนั้นนะคะ มีประมาณ 9,000 รูป แล้วก็ footage จากวิดีโออีกประมาณ 24 ชั่วโมง ข้อที่ 36 ทางทีมงานเนี่ยก็ได้ไปที่กำแพงเมืองจีนด่านที่อยู่ทางทิศเหนือ คือเขาไม่ได้บอกว่าเป็นด่านไหน แต่ว่ามันเป็นรูปประมาณนี้ ถ้าเกิดใครเซียนเมืองจีนแล้วรู้ว่าที่ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ เผื่อจะไปตามรอยเนาะ <laughs> โดยวันแรกของการเก็บข้อมูลเนี่ย วันนั้นเป็นวันที่อากาศดีมาก แล้วก็เงียบมากๆเลยจนทุกคนได้ยินเสียงธงพัด โดยทีมงานตอนนั้นก็คือประทับใจเสียงธงพัดมากๆเลย เขาเลยเอาโมเมนต์นั้นน่ะไปเป็นแรงบันดาลใจในการใส่ธงในทุกส่วนของหนังเรื่องมู่หลาน ข้อที่ 37 อีกอย่างหนึ่งที่ทีมงานประทับใจมากนะคะ ก็คือประตูพระจันทร์หรือว่าเย่เหมิน ซึ่งเป็นทางเข้าบ้านที่มีลักษณะเป็นวงกลมเหมือนพระจันทร์นั่นเองค่ะ เพราะว่ามีแหล่งข้อมูลหนึ่งเนี่ยบอกว่าคนจีนเขาได้ใช้ประตูรูปแบบนี้ เพื่อที่จะบังคับให้คนเนี่ยค่อยๆเข้าไปทีละคนก่อนที่จะถึงสวนหย่อมในบ้าน ซึ่งการเดินเข้าไปทีละคนก็จะเป็นการทำให้ได้ซึมซับความสวยงามของสิ่งที่กำลังจะได้เห็นหรือก็คือสวนหย่อมของบ้านนั่นเอง ด้วยความที่ animator ชอบคอนเซปต์ของประตูพระจันทร์มาก ก็เลยทำให้พวกเขาได้เอาประตูนี้เข้าไปใส่ในบ้านของมู่หลานด้วยเช่นกัน ข้อที่ 38 รู้กันหรือเปล่าคะว่าตอนแรกเนี่ยเราเกือบจะไม่ได้เห็นฉากที่เหล่าวิญญาณบรรพบุรุษของมู่หลานเนี่ยออกมาคุยกัน เพราะว่าฉากนั้นเนี่ยเพิ่งถูกเติมเข้ามาทีหลัง หลังจากที่พวกเขาได้ไปเห็นการกราบไหว้บรรพบุรุษที่ประเทศจีน ข้อที่ 39 อีกสถานที่หนึ่งนะคะที่ทีมงานได้ไปเยี่ยมชมก็คือถ้ำโมเกา เพื่อที่จะศึกษาเกี่ยวกับราชวงศ์เว่ยเหนือ หรือว่าราชวงศ์ทัวป๋าเหวย โดยพวกเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปในถ้ำเพื่อที่จะวาดรูปตามรูปวาดบนฝาผนัง เพราะที่นั่นไม่อนุญาตให้ถ่ายรูป โดยข้อมูลจากถ้ำโมเกาเนี่ยก็ได้มาเป็นแรงบันดาลใจของการใช้สีในเรื่อง การออกแบบสไตล์หลังคาของสถาปัตยกรรมต่างๆ รายละเอียดของประตู หรือแม้กระทั่งการออกแบบเสื้อผ้า อันนี้ขอเมาเพิ่มได้ไหม คือเนี่ยได้ไปที่โมเกาเคฟนี้มาด้วยความลำบากมันมีอยู่จริงๆ เพราะว่าข้างในคือเขาแบบไม่ติดไฟไม่อะไรเลย ห้ามถ่ายรูป เพราะฉะนั้นก็เลยเข้าใจว่าเนี่ยมันต้องลำบากมากจริงๆ ก็คือที่ไปฟังมาคือเขาบอกว่า เนี่ยมือนึงคือ วาดรูปไปแล้วก็ในปากอ่ะก็คือคาบไฟฉายอยู่แล้วก็แบบ ส่องไปที่ผนังแล้วก็ส่องมาตรงนี้คือเข้าใจถึงความลำบากเลยเพราะว่าตรงนั้นคือแบบเป็นถ้ำมืดๆเลยจริงๆแล้วคือแบบไฟแทบไม่มีอ่ะแสงมันน้อยมากๆนั่นแหละขอมาแค่นี้แหละเพราะว่าไปมาไปมาภูมิใจมากเลย ไปต่อเลยละกันนะคะที่ข้อถัดไป ข้อที่ 40 การออกแบบทั้งตัวจักรพรรดิเองแล้วก็ตัวเสื้อผ้าของจักรพรรดิเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากรูปวาดในถ้ำโมเกาข้อที่ 41 เหล่า animators เนี่ยประทับใจกุ้ยหลินมากๆ ก็คือถ่ายรูปมาหลายพันรูปเลย แล้วก็ใช้สถานที่นี้ค่ะ เป็นสถานที่หลักในการออกแบบ background ส่วนมากของตัวหนัง ข้อที่ 42 มู่หลานเนี่ยได้ถูกออกแบบให้เป็นตัวละครสีเทาๆ คือไม่ใช่คนดีแบบ 100% หรือว่าคนชั่ว 100% คือก็เป็นตัวหลักก็คงไม่ใช่จะเป็นตัวความชั่ว 100% แหละ แต่ว่าผู้กำกับอะค่ะ เขาอยากจะบอกว่าพวกเราทุกคนอะล้วนมีข้อบกพร่องด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการที่ตื่นนอนขึ้นมา แล้วก็ไม่มีหน้าตาที่ perfect หรือว่าการจดโพยข้อสอบ หรือบางครั้งที่เราไม่ชอบตัวเองเอาซะเลย ซึ่งการเป็นคนของมู่หลานเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เหล่า animators หลงรักตัวละครนี้เอาเข้ามากๆ ข้อที่ 43 ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวละครของมู่หลานแต่ละตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือว่าท่าทาง ซึ่งนี่เองเป็นการที่ดิสนีย์เนี่ยอยากจะบอกว่าแต่ละคนมันต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาตัวเราที่แท้จริงว่าตัวเราคืออะไร แล้วก็ be true to yourself ไม่ต้องพยายามเป็นเหมือนคนอื่น เพื่อที่จะได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงจากตัวเองค่ะ ข้อที่ 44 Reflection คือเพลงที่ถูกแต่งขึ้นมาเป็นเพลงแรก ข้อที่ 45 โดยตัวแก๊งเพื่อนทั้ง 3 คนของมู่หลานเนี่ยค่ะ ก็ได้ถูกออกแบบให้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยเบสบนรูปร่างที่ต่างกันได้แก่วงกลม สี่เหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยม ข้อที่ 46 นักออกแบบตัวละครได้พยายามออกแบบตัวมู่หลานให้เป็นตัว S เพราะว่าตัว S เนี่ยก็จะเหมือนการพลิ้วไหวของสายน้ำทำให้ดูสง่างามมากขึ้น ซึ่งนี่เป็นหัวใจสำคัญของศิลปะจีนเลยทีเดียว ข้อที่ 47 กระโปรงของแม่สื่อหรือ Matchmaker ถูกตัดด้วยเส้นสีอ่อนเพื่อที่จะทำให้เหมือนเป็นผ้ากำมะหยี่ ข้อที่ 48 การที่มูชูมีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองในตัวเองเนี่ย ก็เพื่อที่จะสื่อถึงความเป็นเด็กของตัวละคร เพราะว่า3สีนั้นน่ะ เป็นแม่สี เป็นสีเบสิก เหมือนกับเด็กๆที่ชอบของเล่นสีพวกนี้ ข้อที่ 49 ชางหยูเป็นตัวละครเดียวในเรื่องที่รู้ถึงการมีอยู่ของมูชู แต่ก็ต้องเสียใจด้วยนะคะ ที่จะต้องตายก่อนที่จะได้ไปเมาส์ให้คนอื่นฟัง ข้อที่ 50 เหล่าทีมงาน Animators เนี่ย พยายามออกแบบฉากต่างๆ ให้มีความ simple ความเรียบง่ายมากที่สุด เพื่อที่จะให้คล้ายกับศิลปะแบบจีน ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากสำหรับนักวาดแล้วก็นักลงสีหลายคนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย พวกเขาก็เพิ่งจะทำเรื่อง Lion King แล้วก็ Hunchback of Notre Dame มาก่อน ซึ่งสองเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เน้นรายละเอียดมากๆ ช่วงแรกในการทำก็เลยจะลำบากนิดนึง ข้อที่ 51 ส่วนตัวประกอบที่เราเห็นเยอะๆ แบบตัวเล็กๆข้างหลังเนี่ยค่ะ จะมีต้นฉบับมาจากตัวละครที่อยู่ในค่ายทหารฉากนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเอาไปใส่ตามที่ต่างๆ ให้คนดูเยอะมากขึ้น ข้อที่ 52 ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามู่หลานเนี่ยเป็นการ์ตูน 2 มิติ แล้วก็มี 3 มิติบ้างตามบางฉาก แต่ว่านอกจาก 2 มิติกับ 3 มิติแล้วเนี่ยก็ยังมี 2 ครึ่งมิติด้วย ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ 2.5D นะคะ โดยเทคโนโลยีนี้นะคะ ก็ได้นำมาใช้เพื่อที่จะทำให้ตัวฉากเนี่ยดูสมจริงมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคงความสวยงามแบบภาพ 2 มิติไว้อยู่เช่นกัน ข้อที่ 53 แจ็คกี้แชนเป็นคนพากย์แม่ทัพลี่ชางในเวอร์ชันภาษาจีน แล้วก็ยังเป็นคนร้องเพลง I'll Make a Man Out of You พร้อมทั้งถ่าย MV สำหรับภาษาจีนอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 54 ฉากกองทัพชาวฮั่นบุกนะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากฉากตัว Wildebeest วิ่งใน Lion King ข้อที่ 55 โดยนักรบชาวฮั่นนะคะ ก็จะมีหน้าอยู่แค่ 2 แบบด้วยกัน โดย 2 แบบนั้นนะคะ ก็มีชื่อว่าชานกับหยี โดยหลังจากนั้นเนี่ย animators ก็จะมาเล่นใส่เสื้อผ้าโดยใส่ของที่ต่างกันไปเช่นอาวุธ ธง สีหน้าท่าทาง รวมได้ทั้งหมดประมาณ 50,000 แบบด้วยกันค่ะ ข้อที่ 56 หนังเรื่องมู่หลานใช้คนทั้งหมดเกือบ 700 คนในการสร้าง ข้อที่ 57 โดยทั้งหมดเนี่ยก็ได้ดื่มกาแฟไปประมาณ 6,168 ลิตรด้วยกัน ข้อที่ 58 ถึงแม้ว่าเพลง Reflection จะเป็นเพลงที่หลายๆ คนชอบนะคะ แต่เวอร์ชันที่คนชอบที่สุดกลับไม่ใช่เวอร์ชันจากหนัง แต่เป็นเวอร์ชันที่คริสติน่า อากีเลร่าร้อง ซึ่งเป็นเวอร์ชัน cover นั่นเอง ข้อที่ 59 ตอนแรกเนี่ยหนังเรื่องมู่หลานก็เกือบได้เรท PG หรือว่าเรทที่ผู้ปกครองต้องให้คำแนะนำในการดูนะคะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่มีความเกี่ยวกับสงคราม มีการตาย แล้วก็มีการใช้คำที่หลายคนไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ ก็คือคำว่า cross dresser ที่แปลว่าการใส่เสื้อของเพศตรงข้าม โดยตอนนั้นเนี่ยก็ได้ถือว่าเป็นคำต้องห้ามในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าคนยังไม่ค่อยเปิดกว้างในเรื่องนี้เท่าไหร่ ข้อที่ 60 ตัวหนังเรื่องมู่หลานเนี่ยก็ได้ถือว่าเป็นตัวช่วยสำคัญที่เป็นใบเบิกทางให้กับคริสติน่า อากีเลร่าได้แจ้งเกิดในฐานะการเป็นนักร้องเลยทีเดียว ด้วยพลังเสียงที่สามารถร้องถึงโน้ต High E above C ของเธอได้ ทั้งๆที่ตอนนั้นเธอมีอายุแค่ 16 ปีแค่นั้นเอง ข้อที่ 61 มู่หลานเป็นหนังดิสนีย์เรื่องแรกที่ได้จำหน่ายในรูปแบบของแผ่น DVD ข้อที่ 62 ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรื่องมู่หลานเนี่ยมีการใช้คอมพิวเตอร์แอนิเมชันด้วย แต่ถ้าถามว่าเยอะขนาดไหนเนี่ย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ก็แค่ใช้โค้ดทั้งหมด 199,533 บรรทัดแค่นั้นเอง แค่ฟังก็จะบ้าแล้ว โอ้โห เยอะมาก ข้อที่ 64 ถึงแม้ว่าเกือบทั้งเรื่องเนี่ยเราจะเห็นมู่หลานอยู่ในชุดพร้อมรบหรือว่าเป็นชุดฝึกซ้อม แต่ว่าของใช้ข้าวของต่างๆที่เกี่ยวกับมู่หลานเนี่ยส่วนมากจะเป็นในชุดเดรสมากกว่า ข้อที่ 65 พวกท่าทางกังฟูของมู่หลานกับนายพลลี่ชางนี่ไม่ได้เขียนมั่วๆนะคะ เพราะว่าทางดิสนีย์เนี่ยก็ได้เชิญซีฟูมิมิแล้วก็ซีฟูจอร์จนะคะ มาเป็นต้นแบบท่ากังฟูให้กับมู่หลานและก็นายพลลี่ชางสำหรับเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ ข้อที่ 66 มีบรรพบุรุษคู่หนึ่งของมู่หลานนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากงานศิลปะที่ชื่อว่า American Gothic ข้อที่ 67 ชื่อของมูชูเนี่ยเป็นชื่อที่มาจากอาหารจีนในอเมริกาที่ตอนนั้นเป็นที่นิยมมาก ซึ่งมีชื่อว่ามูชู pork ข้อที่ 68 มูชูเกือบได้มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเพลงได้ถูกแต่งไว้อย่างเรียบร้อย แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องถูกตัดออกหลังจากที่ได้เอ็ดดี้เมอร์ฟี่มาเป็นคนพากย์มูชู เพราะว่าตัวเอ็ดดี้เมอร์ฟี่เนี่ยก็ได้ทำให้ dynamic ของมูชูเปลี่ยนไป สุดท้ายแล้วเนี่ยทางผู้กำกับก็เลยตัดสินใจที่จะตัดเพลงนี้ออกไปแม้ว่าจะชอบกันมากๆ โดยเพลงนั้นเนี่ยมีชื่อว่า Keep 'Em Guessing เป็นเพลงที่มูชูได้ร้องไว้สอนมู่หลานว่าวิธีทำตัวให้ดูเหมือนผู้ชายเนี่ยต้องทำยังไงเพื่อที่จะไม่โดนจับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยเราก็มีเพลงนี้มาด้วย แต่ว่ากลัวใส่เพลงแล้วติดลิขสิทธิ์ก็ ทำไงดีอะ <laughs> ใครรู้ช่วยบอกด้วย ในตอนแรกเลยเนี่ยฮาวิฟีสไตน์ก็ลังเลมากๆที่จะต้องมาพากย์ตัวละครที่เป็นคนจีน เพราะว่าเขาเนี่ยกลัวว่ามันจะเป็นการ whitewash ตัวหนัง หรือว่าก็คือการเอาคนผิวขาวเนี่ยมาเล่นแทนคนชนชาติอื่นๆ เพราะว่าตัวฮาวิเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเขาไม่อยากจะไปแย่งงานนักพากย์ของคนที่เป็นคนเอเชีย แต่พอดิสนีย์ได้บอกว่ามีตัวละครอื่น แล้วก็คนทำหนังเป็นคนเอเชียเยอะมากๆอยู่แล้ว สุดท้ายเขาก็เลยยอมตกลงที่จะพากย์ตัวละครเหยาเพื่อนของมู่หลานนั่นเองค่ะ ข้อที่ 70 ในตอนเปิดตัวหนังเรื่องมู่หลานนะคะ ทางแมคโดนัลล์ก็ได้ออก product ใหม่ออกมาด้วย ซึ่ง product นั้นก็คือซอสจิ้มรสเสฉวน ที่เขาว่ากันว่าอร่อยมาก แล้วคืออร่อยจนตัวละครในการ์ตูนเรื่อง Rick and Morty เนี่ยจะต้องพูดถึงเลย แล้วก็เลยทำให้แฟนคลับของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยอยากจะกินตามบ้าง แล้วก็ออกมาเรียกร้องเมื่อปี 2017 จนทำให้สุดท้ายเนี่ยแมคโดนัลล์ก็ทนแรงต้านทานไม่ไหว จนต้องทำซอสรสเสฉวนออกมาขายอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 70 เรื่องจริงของมู่หลานปี 1998 เนาะก็ คนที่มาถึงจน <laughs> จุดนี้ได้เนี่ยก็ต้องยกมือให้เลยว่าแบบ เยี่ยมจริงๆที่ดูมาจนจบนะคะ เพราะว่า อันนี้เนี่ยทำเหนื่อยมากเลย ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ เพราะว่าด้วยความที่ตัวหนังเนี่ยมันเก่านิดนึง แล้วก็ด้วยความที่ความนิยมของมู่หลานเขาไม่ได้แบบว่าสูงเท่าแบบเอลซ่าหรือลาพันเซลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยทำให้ข้อมูลมัน น้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะได้ครบ 70 ข้อเนี่ย ก็คือปาดเหงื่อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้กับช่องนี้แล้วก็วิดีโอนี้ด้วยนะคะ ก็ชอบข้อไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันเนาะ ช่วงนี้เพราะว่าอยู่บ้านก็คงแบบเหนื่อยๆเหงาๆแล้วก็แบบมาคุยกันเราจะต้องผ่าน วิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วเราจะทำวิดีโอออกมาใหม่ๆเร็วๆให้ทุกคนได้ดูกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย